สวัสดีครับ วันนี้ มามืดนิดนึงกับบ้านฉันใช้โซลาร์เซลล์ โอเค วันนี้เราจะมาดูการติดตั้ง On grid 5 กิโลวัตต์ครับ นี่ครับเราขึ้นเรียวเรียบร้อยแล้ว ดูการติดตั้งครับ ก็ซีล กันน้ำเนาะครับ เรียบร้อย สวยงาม ระบบ 5 กิโลวัตต์ ก็เราจะใช้แผ่นทั้งหมด 10 แผ่น ใส่เรียวก็ 2 แถวครับ 2 แถวก็น่าจะพอดีเลยอ่ะ ครับดูบ้านเขาหลังคาหันไปทางทิศ ใต้พอดีเลยครับ ใต้ตกพอดีเลย เราเลยแบบไม่ต้องทำองศาอะไรมากมายครับ แค่ยกแผ่นให้สูงกว่า พื้นนิดนึง เพื่อให้ระบายความร้อนได้ดีเนาะ นี่เราให้ดูเรียวก่อนครับ เดี๋ยวตอนขึ้นแผ่นเสร็จแล้วเรามาดูกันครับว่า มันจะเป็นยังไงขอบคุณครับ แต่ตอนนี้มันมืดละ เดี๋ยวรอสักพักก่อนครับ เดี๋ยวเอาแผ่นขึ้นก่อน โอเคครับ เริ่มยกแผ่นมากองแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการสาวขึ้นไป อุปกรณ์แน่นหนาครับ ขึ้นแผ่นกลางวันไม่ไหวครับ แดดมันร้อน มาเข้ากลางคืนแทน หน้างานมีไฟพร้อมครับ ไฟสว่างสวยงาม นี่ดูทีมงานครับ safety อันดับหนึ่งครับ บริษัทนี้ มีเพลงฟัง ยัง
34ต้องการ
เดี๋ยวไปคุยกับเรา หายแล้วเอาบันไดออกก่อนดีกว่าไหม
เอาบันไดออก
ไม่มันพยุงได้ไง บันไดออก
แต่ปลาเรามันไม่รู้หรอกว่าเราอะโยงเชือกไว้ไง
อ่า
เขาก็จะรู้ว่าต้นไหนไอ้กิ่งไหนมีลูกไม่มีลูกเพราะเราโยงเชือกไว้ไง แม่งโคตรแซ่บเลยอะ
เฉียดสายไฟวะ สายไฟมันมีฉนวนแล้วพี่ ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีปัญญา ทำสายไฟเข้าบ้านเลย บ้านเนี้ยบ้านร้านค้าเนี่ย
ทำไม
จะติดเครื่องชาร์จแบตรถ เจอค่าสายไฟที่ไหน
นี่ไง
นี่เหรอพี่แพงไง
เขากลัวแพงเขาจะเห็นร้านมันเป็นแบบนี้ไง เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเรือชามละ35 บาทไปแต่กันนั่นตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ยังไม่เคยคลานมาเลยทุกวัน เลยของถูกเข้าไป คือถูกเลย XL ตัวเอาหัวโป่งเลย ขายกะเพรา50 บาทได้5 ตัวแล้วครับตกตัวละ7 บาทต้นทุนนะ
นะครับมาดูครับการติดตั้ง ช่างใหญ่ของเราวันนี้นำเสนอการติดตั้ง 5K Huawei ครับ เริ่มแผ่นที่1นะครับผม นี่ดูการ แต่งตัวครับดูทีมงานเราแต่งตัว ฮานงฮาเน็ตครบ วิวดีครับวันนี้อากาศดีไม่ร้อน ฝนยังไม่มา โอเคครับติดกันมืดๆหน่อยวันนี้ ครับมาต่อกันที่แผ่นครับแผ่นรุ่นนี้เราใช้เคียน่าโซล่า550 วัตต์ ครับผม Tier 1ครับ VMP 41 โวลต์ VOC 49 โวลต์ครับ 13 แอมป์ ใช้ดีครับรุ่นนี้ทนถึก
เอาไม่ใช่เหรอ
ประกันนานๆครับครับมาต่อกันครับจากด้านบน แผ่นโซลาร์เซลล์ด้านบนเสร็จแล้ว2 string ลงมาครับ10 แผ่นลงมา string ละ5แผ่นเนาะ ก็ลงมาผ่านชุดอันนี้ตู้ M นี่ครับตู้เบเกอร์เนาะ MCCB เนี่ยครับผ่านลงมาปุ๊บวิ่งลงมาผ่านฟิวส์วิ่งลงมาครับ เข้าสู่ชุดเบเกอร์ครับแล้วก็มีการฟ้าผ่า SPD 2 ตัว2 ตัวเนี่ยครับ2 ตัว 2 ตัวลงมาปุ๊บ ก็วิ่งเข้าไปอินเวอร์เตอร์ฟึบอินเวอร์เตอร์เนี่ยครับหัวเว่ย5 กิโลวัตต์ ติดตั้งเนี่ยครับดูรางครับการเข้าราง นี่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ครับยังไม่ 100% กำลังดำเนินการอยู่ครับ เดี๋ยวรอเหลือก็เข้าสายครับแล้วก็เซตระบบเรียบร้อย ชุด ส่วนฝั่ง AC ครับนี่ครับมี RCBO มีการฟ้าครับมี Smart Meter ครบ พร้อมขอขนานการไฟฟ้า ครบชุด ครับต่อมาครับนี่ดูชุดรางครับเราเป็นรางเหล็กเนาะ ใช้รางเหล็กหมดเลยเดี๋ยวนี้เป็นรางเหล็กหมดแล้วครับเพราะว่า มันดูสวยงามแข็งแรงทนทานกว่ามีใส่เนี่ยครับลบคมกันบาดเรียบร้อยหมดเพื่อป้องกันสายไฟบาด รางด้านในครับดูเข้า การเจาะเข้ามุมพอดีครับ terminal bar กาวเราตีกาวเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ลงกาวไว้แล้วครับ เดี๋ยวรอ เข้าสายเสร็จเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีครับว่ามันจะเป็นไง เนี่ยครับมี4ชุดเนี่ยลากลงมาจากแผ่นข้างบนด้านบนด้านนี้ครับลงมาฟืบลงมา โอเคครับเดี๋ยวไปต่อกันตอนช่วงเย็นครับ ครับด้านล่างเราจะมีกาวเนี่ยครับกาวเราใช้2แท่งลงไปครับ ลึกประมาณ6เมตรอะครับนี่โอ้โหเนี่ยครับดูเดี๋ยวรอเชื่อมต่ออีกทีครับรอ bonding กับกาวเดิมด้วยรวมกันเพื่อให้ค่าโอห์มที่ต่ำที่สุดเท่าที่ทำได้ครับต่อมาครับมาดูระบบกาวนี่กาวเราฝัง bonding ไปแล้วตรงนี้วันนั้นที่เราถ่าย
โอ้ไม่ทันช่างไวมากครับผมปักเรียบร้อย
ช่างไว ช่างตรงนี้เรามีตรวจสอบอะไรบ้างครับเนี่ย
ลองดูสิครับนี่ครับ ใช้
นี่ครับ
ก็เรียกว่า Earth Ground Clamp หรือว่า clamp ตัวนี้มันจะไว้วัดกาวโดยเฉพาะ
วัดกาว
วัดค่ากาวโดยเฉพาะ
ค่าที่สมควรแก่การใช้งานอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
5 โอห์มครับ
5โอห์ม
5 โอห์มแต่ทีนี้เราทำเนี่ยเรา
5โอห์มนี่เราต้องตีหลักลงไปประมาณกี่เมตรเอ่ย
น่าจะประมาณตอนนี้เท่าที่เคยทำนะครับก็คือ6 เมตร ประมาณ2 หลัก หลัก6 เมตรบางคนงงครับ บางคนงง ว่าไอ้หลักมันมี6 เมตรด้วยเหรอ คือจริงๆอะ
ไม่มีไม่เคยเห็นนะ
หลักมันต่อได้ครับผมจริงๆหลักจะมีเกลียวนะเราต้องบอกเขาว่าไปซื้อหลักที่มีเกลียวหัวท้าย มันก็สามารถต่อได้เราต่อเกลียวแล้วขันให้แน่น
โอเค
แล้วก็ลงไปของเราไม่มีนะครับหลักเมตร2 เมตร3 เมตรก็ไม่มี ขั้นต่ำเราคือ6
เนี่ยครับ
เมตร
เสร็จแล้วก็เดินขึ้นท่อ
เท่านั้น
นะครับท่อ ท่อนี้เขาเรียกท่อชนิดใดครับ
ท่อ IMC ครับ
IMC นะครับ อย่าจำผิดนะครับ
เดินภายนอกลองดูนี่ครับ ลองดู clamp ปกติถ้า clamp IMC มันจะบาง มันจะบางกว่านี้ อันนี้เราใช้ clamp R เลยนะ เพราะว่าชุบหนา
อ๋อ
โอกาสที่เกิดสนิมไม่มี แล้วก็รวมทั้งราง C ด้วย
โอเค
พอช่างทั่วไปเอามานี่ไม่นานเราเป็นสนิมครับ
ต่อไปจะเริ่ม commissioning แล้วนะครับ ต่อมานี่ครับ อุปกรณ์ commissioning เหมือนเดิมครับ ทีมนี้ Eli Service ครบครันทันสมัย มั่นใจใช้ Eli เนี่ยครับ ดูการต่อ เอาเดี๋ยวเรามาดูก่อนนี่ครับ เข้าสายเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่วันนั้นเรามาถ่ายเนาะ เข้าสายดูการเข้าสาย มีฟิวส์พร้อมครับ RCBO พร้อมมีแท็กติดเรียบร้อยครับ เพื่อเหมาะในการแก้ไขในอนาคตถ้าเกิดว่าไม่ใช่ทีมนี้มาดูแลก็สามารถตรวจสอบง่ายๆมีแบบมี
เดี๋ยวมีแบบให้ด้วยบางท่านบอกว่า
single line พร้อม
ไม่ครบ เดี๋ยวจะแนบแบบไว้ให้
นี่ครับดูท่อดูการเดิน
เดินเราจะแยกสาย AC DC ไว้
ยาก เนี่ยครับ
พัน cable tie เรียงไว้อย่างดี
สวยงามครับ ปึ๊บ อธิบายหน่อยครับ เครื่องมือที่เยอะๆนี่มีอะไรบ้าง วันนี้
นี่มี
ตัวแรก ตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้น
thermoscan ครับ อันนี้เป็นการตรวจสอบขั้นสุดท้ายระหว่างที่เราจ่าย load นะ เราก็จะเห็นว่าจุดต่อเราอ่ะมันเขาเรียกว่าความต่อเนื่องดีไหม แต่ถ้าไม่ดีเราขันหลวมอะไรเงี้ย เราจะพิสูจน์ได้ว่ามันจะเกิดความร้อนนะ เราก็ต้องไป recheck เขาอีกรอบ
ครับ ตัวที่สอง
ตัวที่2ครับ เป็น insulation tester ก็คือ test ฉนวนเนาะ ปกติเราทำงานเนี่ย เวลาเราเดินสายไฟเนี่ยในท่อ โดยเฉพาะท่อโลหะเลยว่าเฮ้ยมันไปบาดไปเกี่ยว
อ๋อตัวนี้ test ฉนวนได้ครับ
ใช่นะครับ ไว้ test ฉนวนเลย
ใน clamp ธรรมดา
ต่อไปเป็น clamp ตัวนี้ดีอย่างมันก็ทั้งเราสังเกตว่ามันวัดด้วยทั้ง AC แล้วก็ DC เพราะว่างานเราอ่ะจะมีทั้ง AC และ DC ก็แอมด้วย AC และ DC
ส่วนตัวท้ายนี่รู้จักกันแล้วเนาะกาววัด กาว
Earth ground ครับผม
โอเค
มิเตอร์เราไม่ธรรมดา เรามี cer
เจอครบครับ
ทุกตัวต้องผ่าน cer 1 ปีแล้วก็ cer ทีนึง
อ๋อหมายถึงเราต้อง calibrate
ใช่ใช่ต้องส่งเข้าไปสอบเทียบว่ามิเตอร์ที่เราใช้อ่ะมันยังอ่านค่าได้ตรงอยู่หรือเปล่า
เป็น อ๋อ โอเคต่อมานี่ครับ เอกสารขอดูหน่อยครับ เอกสารนี่อีไลน์
เอกสาร commissioning ครับผม
เขียน commissioning มันต้องมีครับ
เรา ต้ องมีข้อมูลไว้ว่าวันที่มา commissioning มันได้ค่าเท่าไหร่ แล้วก็ค่าเท่าไหร่เราถึงยอมรับมันได้เนาะมี acceptance criteria ไว้
โอเค
เดี๋ยวต่อไปก็
เดี๋ยวเราจะ on ระบบเนาะ
เริ่ม on ระบบแล้วก็เริ่ม commissioning กัน
ครับ เริ่ม commissioning ได้
ครับต่อไปเดี๋ยว
อันดับแรก อธิบายเลยครับ เริ่มจากไหนก่อน
เราตอนนี้เราต่อระบบเสร็จแล้วแต่เรายังไม่ได้ on ระบบนะเราจะ ตรวจสอบก่อนเอาวัดแรงดันฝั่ง AC เพราะว่าเจ้าของร้านรอเนี่ยแดดดีด้วยอยากได้ไฟ
แดดดีครับ
อยากได้ไฟเหลือเกินละ
มาแล้ว
โวลต์ AC เท่าไหร่ 227.8 โอเค
โอเค
ครับเอาโวลต์ DC หน่อย
นี่ครับ พอวัดเสร็จเราก็จะลง
แต่พอดีโทษทีผมลงมาแล้วเดี๋ยววัดอีกครั้งหนึ่ง
จดแล้ว
ครับ
ติงหนึ่งของ DC ครับผม
ครับ
มาแล้ว
สตริง2
นี่ครับ
11 โมง
ขณะนี้เวลา 11 โมงนี่ครับ
เดี๋ยวเราจะลงเวลาไว้ด้วยว่าตอนนี้เราวัดได้เท่าไหร่
11 โมง
เพราะว่าแต่ละช่วงเวลาเนาะมันแรงดันจะไม่เท่ากัน
นี่ครับเห็นไหมครับสติง 1 2 โอเค ต่อไป
โอเคเดี๋ยวออนระบบครับ
ออนระบบได้
ใส่ฟิวส์คืนก่อน
ใส่ฟิวก่อน
พอใส่ฟิวส์เสร็จปุ๊บเดี๋ยววัดให้อีกรอบได้ไหมไม่ใช่ฟิวส์ขาดไปแล้วนะ
ปึ๊บปึ๊บ
แต่เราฟิวส์ใหม่เนาะคงไม่ขาดหรอก วัดหัวเบรกเกอร์เลย วัดแรงดันหัวเบรกเกอร์เลย โอเคโอเคครับ
ครับ ไม่มีขาด
โอเคตอนนี้พร้อมละ
ครับ ต่อไป on ระบบ
โอเคครับ on DC on AC เลย
AC DC DC
on switch ครับ
ปุ๊บ โอเค
กาวเรียบร้อยเรื่องที่สำคัญคือกาวนะมีการ bonding เรียบร้อย bonding กับตู้เรียบร้อย
กาว
เดี๋ยวเราจะ
นี่ครับ bonding คืออะไร คือการเอาสะพานไฟเข้าหากัน เขาเรียกอะไรนะ
ถ้าศัพท์ช่างเรียกการประสานศัพท์
เอาศัพท์ชาวบ้านก่อนดีกว่า
การเชื่อมต่อแล้วกัน
การเชื่อมต่อเนี่ยครับ มันจะไม่มีการขาดตอนจากฝาตู้มาข้างตู้ข้างในตู้ครับ แล้วก็เนี่ยขึ้น busbar มัน
ขึ้นบาร์กาว
ครับ
เสร็จอันนี้เป็นอันนี้ของอินเวอร์เตอร์อันนี้ของโครงตู้
เนี่ยครับอันนี้เห็นไหมเนี่ยมันจะวิ่งไปที่เราไปดูเมื่อกี้ครับเป็นการลงกาว
ครับ ครับ อันนี้กาวแล้วเราก็ตามมาตรฐานเนาะกาวมีกาวเดียวนะครับทุกกาวเชื่อมกันหมดไม่ใช่แยกครับไม่ต้องแยก
นี่
กาว
โอเค
ระหว่างกาว DC กาว AC
เนี่ยครับ เนี่ยค่า F อยู่ที่ 49.99
ค่าความถี่ครับ
ค่าความถี่ของมัน smart meter ก็บอกทุกสิ่ง
โอเคเดี๋ยวรอสักพักเดี๋ยวน้องมา commissioning
เดี๋ยวเริ่ม commissioning โดยการเข้าแอปมานะครับ เพื่อตั้งค่าให้ดูการติดตั้งเนี่ยครับ ดูมีการ ยึดปิดหัวสายกันหนูกันแมลงเข้าระบบหมด เดี๋ยวเราก็ปิดหมดนะครับ เนี่ยรางปิด
ปิดหมดไม่มีมดก็เข้าไม่ได้เอาไม่ใช่ครับพูดกันได้นะ
แมงสาบกับจิ้งจกกันกลัวจิ้งจกอย่างเดียวครับ
ก็เดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเรามีการคลีนนะอาจจะไม่เรียบร้อยเท่าไหร่เดี๋ยวมาคลีน
เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวเราไปดูในแอปกันเลย เนี่ยครับ เริ่มทำการเข้าสู่แอปนะครับเดี๋ยวเราให้ดูตอนเสร็จเลยแล้วกันครับเพราะว่ามันขั้นตอนนี้มันเยอะมากเลยเนี่ยครับเริ่มหา Wi-Fi นะหา Wi-Fi ของ Huawei ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แต่ผมก็ยังทำไม่ค่อยเก่งตรงนี้ทำไม่เป็นเลยดีกว่า Huawei ทีมงานเขา ก็เป็นตัวแทนจำหน่ายเนาะเขาก็สามารถทำได้อย่างคล่องแคล่ว
หัวเว่ยกับฮอยไม
หัวเว่ยฮอยไม
รหัสอะไรนะพี่ 07 ตัว
โอเค
07 ตัวครับแล้วก็เอเล็ก
ครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับ ครับเริ่มการทำการ test สุดท้ายครับ test ความร้อนเนาะ นี่เบเกอร์ AC ขึ้น เห็นตรงฟิวไหมครับฟิวขึ้นกี่องศา ป๊าบ
45
ระยะการ test ต้องกี่เมตรเนี่ยครับ
ประมาณ1.50 เมตรครับ
1.50
ไม่ได้ก็ได้ครับก็ซูมได้
เมตร มันซูมได้ เป็นไงฟิวร้อนไหมครับ
ก็ร้อน ก็มันธรรมดาครับมันรัน
run นะนี่ตอนนี้โหลดอยู่ที่ 4,000 เท่าไหร่
4.4
4,400 วัตต์ ก็น่าจะสมบูรณ์แล้วรวมๆสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมใช้งาน ดูอินเวอร์เตอร์ครับด้านบนร้อนด้านล่างเย็น เห็นไหมครับติดห่างตามใบ คู่มือมาเลย โอเคครับเรียบร้อยขอบคุณที่ติดตามครับ
เราต้องบอก จุดเด่นนะคือเนี่ยเราเว้นระยะไว้ให้มันระบายความร้อนนะ
เนี่ยครับดูระยะห่างของเบรกเกอร์
ทำไม เราพยายามเว้นไว้เพื่อเพราะปกติพวกนี้จะร้อนโหลดจะร้อน
เราจะไม่ติดกัน
เว้นเพื่อ
รวมทั้งเบรกเกอร์ด้วยให้มันระบายความร้อนได้ดี
ให้ระบายความร้อนได้ดีขึ้น โอเค
พยายามอย่าชิดครับพยายามอย่าไปชิดนะ
นี่เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆโอเคครับเรียบร้อยครับขอบคุณครับ
เพราะเห็น บางคนชิดมันก็